วกเราเป็นตัวแทนนักเรียนแกนนำเยุวชนสื่อสารการประกันภัยโรงเรียนสตรีปากพน,ออนังขอนำเสนอการจัดก,กิจกรรมอบรมความรู้ด้านการประกันภัยให้แก่นักเรียนตามโครงการเยาวชนนักสื่อสารประกันภัยขอเชิญุกท่านรับชมได้เลยค่ะ 1. กิจกรรมอบรมความรู้ด้านการประกันภัยให้แก่นักเรียนจำนวน150คน โดยมีวิทยากรจากสำนักง,งานคณะกรมกรมการการกำกับและส่งเสริมธุรกิจประกันภัยจังหวัดนครศรีธรรมราชและตัวแทนประกันภัยมาให้ความรู้แก่นักเรียนโดยก่อนการอบรมมีการทดสอบความรู้ด้านการประกันภัยพบว่านักเรียนมีคะแนนผ่านการทดสอบร้อยละ3 7 7 3เมเมื่อเสร็จจากการอบรม มีการทดสอบความรู้หลังการอบรมอีกครั้งพบว่านักเรียนมีคะแนนผ่านการทดสอบร้อยละ93.20 2. โรงเรียนจัดกิจกรรมฐานความรู้การประกันภัยในโรงเรียนมีการจัดฐานกิจกรรมการเรียนรู้5ฐานได้แก่ฐานที่ 1. การประกันภัยรถยนต์โดยบมจวิริยะประกันภัยสาขานครศรีธรรมราช ฐานที่ 2. การวางแผนการออมด้วยการประกันชีวิตโดยไทฟ้านครศรีธรรมราชฐานที่ 3. การช่วยเหลือผู้บาดเจ็บเบื้องต้นการปฐมพยาบาล CPR โดยโรงพยาบาลนครินทร์นครศรีธรรมราชฐานที่ 4. รอบรู้กฎหมายและปัญหาที่เกี่ยวข้องกับการประกันภัยโดยสำนักง,งานอายการคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายและการบังคับคดีจังหวัดนครศรีธรรมราชฐานที่ห ประกันภัยพรบรและประกันภัย p a โดยบมจเงินติดลอ้อมีการเล่นเกมชิงรางวัลและมีนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมตลอดทั้งวันาสาสำรวจการจัดทำประกันภัยของครูและนักเรียนที่เข้าร่วมโครงการพบว่าหลังการอบรมมีผู้เข้าร่วมโครงการมีการสนใจทำประกันภัยเพิ่มขึ้น จัดกิจกรรมและแหล่งเรียนรู้ด้านการประกันภัยที่หลากหลายโดยมีกิจกรรมได้แก่การให้ความรู้ในคัาระดับชั้นกิจกรรมเสียงตามสายป้ายนิเทศความรู้ด้านการประกันภัยหน้าห้องเรียนเป็นต้น 5. แนวทางในการต่อยอดความยั่งยืนของกิจกรรมส่งเสริมความรู้ด้านการประกันภัยโดยมีนักเรียนแกนนำออกไปให้ความรู้ด้านการประกันภัยโดยเผยแพร่ให้กับชุมชนและสังคมเพื่อให้ทุกคนตระหนักและเห็นความสำคัญต่อการประกันภัยต่อไปขบาวกรอเคียงข้างทุกชีวิตด้วยประกันภัยที่ทุกวางใจได้วันนี้พวกเราโรงเรียนสตรีป่นานขอบคุณค่ะ